สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้พามา ดูหน้างานนะครับ หลังจากที่เราได้มาสำรวจพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอารถเข้ามาทำงานนะครับ พื้นที่ขนาด 2 ไร่นะครับ อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เราจะมาทำการแต่ง slope ให้ลูกค้าใหม่นะครับย่ำบดอัดให้ใหม่นะครับ แล้วก็ขุดบ่อข้างในนะครับ แล้วก็ขุดร่องน้ำ รอบพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นณปัจจุบันนี้ให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามผลงานของเราได้นะครับ ที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ โชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ ก็เข้าไปติดตามชมผลงานในช่องทางต่างๆ ที่เราได้บอกไปทั้งหมดนี้ได้หมดเลยนะครับ ในนั้นเราก็จะลงหน้างานที่เราได้ไปทำไว้นะครับ เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะดู ภาพของแบบในการขุดแต่ละที่นะครับ ก็ลองเข้าไปดูในเพจใน TikTok ได้นะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับ เราจะลงคลิป วันเว้นวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ติดตามนะครับ ก็รอชมได้เลยนะครับ วันเว้นวันนะครับ คลิปก็จะมีให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันเว้นวัน อันนี้เราก็จะใช้เชือกนะครับ ดึงแนวนะครับ แนวที่เป็นเขตที่ดินนะครับ ออกมานะครับ ประมาณ 20-30 เซน นะครับ แล้วก็ ดึงเชือกตลอดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใช้ปูนขาวนะครับโรย แนวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า เราเนี่ยจะไม่ให้ฐานของคันล้อมนะครับ เกินออกจาก แนวที่ดินเราไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความละเอียดนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้มีปัญหากับที่ข้างเคียงนะครับ บางพื้นที่เนี่ยเขามีปัญหากันนะครับ ที่บางเจ้านะครับเขามีปัญหากัน เพราะฉะนั้นการ ที่เราทำแบบนี้มันก็จะเป็นการแบบว่าตรงไปตรงมานะครับ เดี๋ยวพอทำแนวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บคันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับ วันเริ่มงานวันแรกนะครับ เอามาให้ได้ดูบรรยากาศการทำงานกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.